ขอกราบสวัสดีนะครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางอู่พ่อยนต์สุรชาติแทรกเตอร์ฟอร์ดจะมีโอกาสได้จัดส่งเป็นรถแทรกเตอร์ หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ปลายทางจังหวัดสระแก้วนะครับ คันนี้มัดจำมาก็ประมาณเกือบสามเดือนถึงเพิ่งได้รถคันนี้ก็เป็นรถเช็คนะครับแต่ว่า รายการเช็คก็มากมายนะครับมากมาย นะครับ ท่านใดอยากจะได้รถไปใช้ก็ทักมาเนาะ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก นะครับไม่ว่าจะเป็น หกพันหกร้อย หกพันหกร้อยสิบ หรือว่าจะเป็น หกหกสี่ศูนย์ เพลาเดียวสองเพลาตอนนี้มีหกสี่ศูนย์เพลาเดียว เออหกสี่ศูนย์ สองเพลานะครับอยู่สี่คันที่จะกำลังจะทำกำลังจะเข้ามานะ คันนี้นะครับ รายการเช็คมากมาย นะครับอยากได้แบบนี้ก็ทักมาเนาะ ก็เปลี่ยนปากใบมีดล่างใหม่นะครับเปลี่ยนปากใบมีดล่างใหม่นะครับเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดหน้าใหม่นะครับทำระบบบูคอช้างสองข้างใหม่ นะครับผม แล้วก็ได้ทำเครื่องยนต์นะครับทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ทำเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ลูกปืนคลัตช์ตับเล็กตับใหญ่ใหม่นะครับ กลองโซล่าใหม่เช็คปั๊มโซล่าใหม่นะครับ ในส่วนของเช็คระบบคลัตช์ ย้ายกองอากาศใหม่กองอากาศลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่หมวกเบรกสองข้างใหม่นะครับผมดูได้เลยนะครับผม เปลี่ยนซีลขาเบรก เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่นะครับเปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ปรับเฟืองท้ายใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกใหม่สามถังนะครับเช็คระบบปั๊มแดงใหม่นะครับ คันนี้ได้แพ็กวาล์วใหม่สมองกดใหม่นะครับเช็คระบบปั๊มขาวใหม่ ได้ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่นะครับ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ท่อไอเสียใหม่เบาะใหม่หลังคาใหม่ ได้ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหน้าใหม่แต่ว่ายางคันนี้ยางหลังเก่านะครับผม ยางหลังเก่าบางคนเก่านะครับ แล้วก็เช็คลูกยางซีลกระบอกโรเตอร์เช็คปั๊มพวงมาลัย เช็คปั๊มพวงลูกยางพวงมาลัยใหม่เช็คโรเตอร์ใหม่นะครับ คันนี้หางเจ็ด ซี เอ็ม ที สวยๆนะครับผม ได้ชุดกระท้ายใหม่นะครับใบกระท้ายใหม่ได้ชุดชุดกระท้ายใหม่เลย ใบกระท้ายใหม่ชุดกระท้ายใหม่ได้ใบใหม่ ใบผันใหม่เจ็ดใบนะครับหางเจ็ด ซี เอ็ม ที สวยๆนะครับแจ่มๆนะครับคันนี้ เอกสารก็พร้อมโอนนะครับผม ตอนนี้ปลายทางจังหวัดสระแก้ว ชุดใบมีดหางเจ็ด ได้ ยางหลังเก่านะครับบางคนเก่านะครับคันนี้นะครับผมยางหลังเก่าบางคนเก่า อันก็โอเค ยางหน้าใหม่นะครับแบตเตอรี่ สาม เค หนึ่งร้อยยี่สิบ แบตใหม่นะครับท่อเสียใหม่หลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่ระบบสีใหม่ เบาะใหม่นะครับยางหน้าใหม่ทำเครื่องยนต์ใหม่แล้วรถเช็คผมใช้งานเลยนะครับผมเป็นหกหกหนึ่งศูนย์เพลาเดียวปั๊มเหลี่ยมนะครับ คันนี้ เอกสารพร้อมโอน รายการเช็คตามนี้ ท่านใดอยากจะได้ไว้ใช้ทักมานะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกนะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกคันนี้รับประกันเครื่องยนต์นานสามเดือนนะครับผมราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับคันนี้นะครับ อยากได้แบบนี้ทักมานะครับผม อยากได้แบบนี้ทักมาได้เลยนะครับผม ทักมานะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หก อยากได้ราคาไหนทักมานะครับ สองแสนกว่า สามแสนกว่า สี่แสนกว่า ห้าแสนกว่า หกแสนกว่า เจ็ดแสนกว่า ยินดีรับใช้ ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ขอ กราบสวัสดีครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยขอกราบขอบพระคุณครับ